เอาเห็นกันไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นละ ตัวนู้นนะ อย่าให้ดูนะ ตัวนู้นนะ ไก่ตัวเมียนะ ไก่ตัวเมีย เห็นปะ นี่ ไปนู่นละ ไก่ตัวเมีย ไก่ตัวเมียทรงกระเทย ทรงผู้ชาย อันนี้ตัวผู้ ตัวเมีย ตัวผู้ นี่ตัวผู้ นี่ตัวผู้ นั่นตัวเมีย ตัวเมียทรงผู้ชาย ถ้าผู้ชายก็ประมาณว่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็นักบาส นักวอลเลย์บอล ไก่กระเทยแบบทรงผู้ชายอะ ทรงสูง สูงผอมเพรียว ดูดิ ตัวผู้กับตัวเมียเท่ากันเลย นั่น นั่น มันจิกตูดกูอีก นี่ตัวผู้ นั่นตัวเมีย ตัวผู้ ตัวผู้สีแดง ตัวผู้สีแดง ตัวเมียสีนู้น มีหงอนด้วยนะ ตัวเมียมีหงอนด้วย เดี๋ยวตัวเมียมีดอกอย่างนี้ก็มี อ่ะ กินไป ไปละ โอ้ แจม แจม ออก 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 เนี่ย ได้ยังวะ เอาใส่กันรัวแล้วมึง เดี๋ยว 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 เมื่อกี้เทตรงนู้นให้แล้ว ไม่เอา ไม่เอา มึน อิ่มแล้วใช่ไหม พอแล้วมั้ง จิกไป หกไป กินข้าวเปลือกไหม เดี๋ยวข้าวเปลือกให้เด็กแป๊บนึง ไม่ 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 อ่ะ อยากกินข้าวเปลือก ลองกินข้าวเปลือก ไปแล้วมึง ทำงานต่อ ละ ฝน อันนี้เดี๋ยวเราก็จะออกไปทำงานต่อ ไปซื้อของเก่า เดี๋ยว เสื้อฉันจะเปียกไหม ถุงมือ